ไม่ให้หลบอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ระวังแชะ เฮ้ยอุ้ย เอ้า จะหยุดแล้วก็ไม่บอก
นี่ คุณชายทัศน์เขาไม่อยู่แน่ๆนะคะ
ชัวร์นะมนพี่ทัศน์เขากำลังยุ่งอยู่กับปนอไม่รู้หรอเขาไม่มีเวลามาตรวจไล่อย่างนี้หรอก
คุณชายทัศน์เขาชอบพี่นอมจริงๆเหรอคะ
โอ้อย่าไปคุยเรื่องของคนอื่นเลยเรามาคุยเรื่องเราสองคนดีกว่าไหม
เดี๋ยวพี่ภาส ก็น้ำมนต์เป็นห่วงพี่นอมนี่ไม่รู้ว่าคุณชายทัศน์เนี่ยเขาชอบพี่นอมจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นเพราะความใกล้ชิดถ้าเกิดคุณชายทัศน์เขาไม่จริงจังกับพี่นอมเนี่ยเราควรจะให้พี่นอมแยกตัวออกห่าง
ความรักอะมันห้ามกันไม่ได้หรอกก็ ก็เหมือนเรื่องของของเราสองคนไงใช่เหรอ
พี่ภาสคะ น้ำมนต์ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆที่พี่ภาสมีให้น้ำมนต์นะคะ แต่ เรื่องของเราคงเป็นไปไม่ได้ น้ำมนต์ไม่ได้คิดกับพี่ภาสแบบนั้นน่ะ น้ำมนต์คิดกับพี่ภาสเป็นแบบพี่ชายจริงๆน้ำมนต์ขอโทษนะคะที่ทำให้พี่ภาสเข้าใจผิด
มน
โถโถโถ เศร้าจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> เป็นไงล่ะรู้หรือยังว่าแต่ก่อนเนี่ยน้ำมนต์รู้สึกยังไง
เล่นอย่างนี้เหรอ เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเล่นอย่างนี้ก็ต้องโดนลงโทษไงมานี่มาไปไหนอะ มานี่ดิ
จำไม่ได้สิ
มานี่
เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจ เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
วันนี้แม้จะเป็นเพียงเพื่อนก็ไม่สำคัญ เมื่อใจให้กันจะวันอะไร วันข้างหน้าจะมาจะช้าจะนานเท่าไร คงเป็นอะไรได้มากกว่านั้น แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา
โอ้โห เล่นอะไรกันครับคุณพาดคุณน้ำมนต์
ลุงอาจ ขอโทษค่ะ
โอ้โหอะไรแวบๆเล่นอะไรกันครับเนี่ยคุณพาดคุณน้ำมนต์ เลอะเทอะหมดแล้ว
โอ้โหง่วงอะนะ
ค่ะ
เลอะหมดเลยเนี่ย พอแล้ว
แล้ววันนี้จะได้กินขนมกันไหมครับเนี่ย